มาถึงกระแสของละครทองเนื้อเก้านะครับซึ่งตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับจนทำให้กระแสในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับมีกระทู้ตั้งกันว่าโอ้โหเด็กวันเฉลิมเนี่ยนะครับในปัจจุบันของสังคมไทยเนี่ยยังมีอยู่จริงหรือเปล่านะครับซึ่งก็มีคนเข้าไปเรียกว่าแชร์ความคิดเห็นกันมากมายนะครับบางคนก็บอกว่าละครนั้นตรงกับชีวิตจริงของตนเองมากนะฮะในขณะที่บางคนก็บอกว่าชีวิตตอนนี้กำลังทำหน้าที่ของวันเฉลิมอยู่
ค่ะ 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 โอ้ก็คือทำหน้าที่เป็นลูกกตัญญูลูกที่ดีดูแลคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ
วงเล็บมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเพื่อเป็นการตอบรับกระแสละครที่ดีมากขนาดนี้ครับเมื่อวานนี้นะครับทั้งเมลิกนะครับเมลิกนี่ชื่อเต็มยาวจังนะฮะเมลิกเอเฟไอกูลนะฮะน้องแม็กณัฐเพชรนิมจิรวัฒน์และน้องยอชยงศิลป์วงพนิษนนท์นะครับก็มาที่โต๊ะข่าวบันเทิงครับเชิญชวนแฟนๆชาวจังหวัด
โอ้เมริกนี่ <laughs> วิ่งตลอด
มหาสารคามนี่คุณลุงจ้อนี่จับตลอดนะครับจับไม่อยู่จริงนะครับวิ่งตลอดเหมือนกัน
ค่ะ
มหาสารคามและจังหวัดใกล้เคียงนะครับไปชมคอนเสิร์ต Power Team ที่ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ที่มหาสารคามนะครับในวันอาทิตย์นี้แหละครับ 10 พฤศจิกายนเวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับโดยจะมีศิลปินมากมายของทางช่อง 3 นะครับพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์ในฐานะผู้กำกับก็ไปด้วยนะครับน้องๆทั้ง 3 คนยอชกับแม็กเนี่ยนะครับใครที่ชมละครสงสัยว่าเอ๊ะใครเป็นคนร้องเพลงคนแรกที่รักนะครับทั้งสองคนนี้แหละครับก็จะไปโชว์เพลงนี้ด้วยนะครับเพลงประกอบละครเรื่องทองเนื้อเก้านะครับแล้วก็ยังมีเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Meet and Greet นะครับหลังจากจบคอนเสิร์ตนะครับ
ไปทำอะไรลูกไปทำอะไรร้องเพลงหรือ
ไป ร้องเพลงครับ
เพลงอะไรแม็กเพลงอะไร
แล้วก็
อ๋อ
too much very much ครับ
อ๋อเห รอแล้วจะ
so much very much
ร้องให้ผู้ฟังผู้ชมฟังสั้นๆได้ไหม
ยังไม่ได้ฝึกเลยครับ
แล้วแมลิกเนี่ยแมลิกร้องได้เหรอลูก
เมลิกก็จับมือขึ้นเวทีเงี้ยครับ
จับมือขึ้นเวทีด้วย
ใช่ครับ เมลิกเขาก็จะวิ่งไปจับมือแฟนคลับเงี้ยแหละครับ
อ๋อเมลิกจะเป็นคนไปวิ่งไปจับมือแฟนคลับอ๋อ
ครับ
มีคนมาเขียนในไอจีแม็กว่า ไม่อยากให้โตอยากคิดถึงน้องแม็กจังหลวงตาสอนว่าใครทำไม่ดีก็ตกนรกนรกไม่ต้องรอตอนตายนะยังไม่ตายก็ตกได้
เห็นไหมนะครับโอ้ปรบมือ
เขาเรียกว่าตก
หนูเข้าใจปะ
ไม่เข้าใจครับ ยังไม่ตายแล้วตกได้อย่างไร
เออ